สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับซึ่งตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ฉบับประจำวันพฤหัสบดีที่ 9 เดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2564 นะครับ วันนี้ผักกาดหอมให้หัวข้อว่าโควิดที่ต้องเข้าใจใหม่ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ นี่คือข่าวอย่างเป็นทางการนะครับเมื่อวานนี้วันที่ 8 กันยายน คุณหมออุดมคชินทร์ที่ปรึกษาศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าสบค ได้พูดในหัวข้อที่ว่า ใช้ชีวิตมีคุณภาพอย่างไร ถ้าโควิด -19 ยังแพร่ระบาดไปอีกนาน เป็นการพูดผ่านทางสถานีโทรทัศน์กรมประชาสัมพันธ์หรือว่า NBT เนื้อหาใจความเนี่ยเป็นแบบนี้ครับ คุณหมอบอกว่าจากการศึกษาของกระทรวงสาธารณสุขนะครับพบว่าการระบาดปัจจุบันเนี่ยสอดคล้องกับที่อู่ฮั่นระบาด คือคนที่ไม่มีอาการและไม่เคยไปตรวจโควิด -19 เมื่อไปตรวจพบว่าเป็นโควิด -19 อีกประมาณ 5-6 เท่าของตัวเลขผู้ติดเชื้อยืนยัน ยกตัวอย่างในปัจจุบันมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ยืนยันในกรุงเทพมหานครอยู่ประมาณ 250,000 คน ก็เอา 6 เท่าเนี่ยคูณเข้าไปก็จะตกอีกประมาณ 1,500,000 คนซึ่งเรียกว่าติดเชื้อแฝงคือไม่เคยไปตรวจไม่มีอาการ ไม่ใช่แค่วันละ 4,000 ถึง 5,000 คนเหมือนกับตัวเลขที่เห็นในปัจจุบันนี้ ตอนนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมทะลุเข้าไป 1,200,000 คนแล้วถ้าเกิดเราเอา 5 หรือ 6 เท่าคูณเข้าไป ก็จะมีคนติดเชื้ออยู่ประมาณ 6 ล้านถึง 7 ล้านคนที่แฝงอยู่และสามารถแพร่เชื้อมาให้เราได้ นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้มีการติดเชื้อจากคนใกล้ชิดแม้ว่าจะสนิทแค่ไหนก็ไว้ใจไม่ได้ นี่คือคำพูดของคุณหมออุดมนะครับ ผักกาดหอมบอกว่าเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่งตกใจครับ เป็นการคาดการณ์ตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าจะมีผู้ป่วยที่ไม่แสดงอาการเนี่ย มากถึง 80% ส่วนที่เหลืออีก 20% ก็คือมีอาการซึ่งไม่ใช่เฉพาะ ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับทั่วโลกเขาก็เป็นกันแบบนี้ ในทางกลับกันเนี่ย 80% ที่ไม่แสดงอาการคนกลุ่มนี้จะมีภูมิคุ้มกันทางธรรมชาติเพราะฉะนั้นขณะที่คนไทยเนี่ย ไม่ได้มีภูมิคุ้มกันเป็นศูนย์เหมือนกับช่วงโควิดระบาดใหม่ๆเพราะว่ามีคนจำนวนมากได้รับวัคซีนไปแล้วหรือไม่ก็ติดเชื้อไวรัสตัวนี้ไปแล้ว ในกรุงเทพมหานครมีประมาณ 6 ล้านถึง 7 ล้านคนที่มีภูมิเรียบร้อยแล้ว แต่ปัญหาก็คือภูมิเนี่ยจะลดลงอย่างรวดเร็ว คุณหมออุดมยืนยันว่าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงภายในเดือนธันวาคมเราจะฉีดวัคซีน 2 เข็มได้ตามเป้า ซึ่งก็คือมากกว่า 70% ของประชากรอย่างแน่นอน แล้วก็จะฉีดเข็มที่ 3 ได้ด้วย ตอนนี้ คุณหมอบอกว่าวัคซีนเนี่ยเพียงพอสำหรับเข็มที่ 3 เพราะหลังจากที่เราติดตามเนี่ยก็พบว่าวัคซีนทุกตัวทั้งซีโนแวค แอสตราเซเนกา ไฟเซอร์ เมื่อฉีดไปแล้ว 3 เดือนภูมิมันจะตกทุกตัว ถ้าภูมิมันตกไปมากก็จะสู้กับเดลต้าไม่ไหว เราก็ต้องสร้างภูมิให้มากขึ้นด้วยการฉีดเข็มที่ 3 โดยตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปเราจะได้เข็มที่ 3 เป็นแอสตราเซเนกาและไฟเซอร์ อันนี้เราวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว คุณหมออธิบายอย่างนี้นะครับ ผักกาดหอมบอกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ประชาชนจะต้องรับรู้ก็คือโควิด -19 เนี่ยมันจะไม่หมดไปจากโลก นี่คือทัศนคติที่ต้องสร้างขึ้นมาใหม่ เราจะอยู่กับโควิดไปอีกนานเหมือนกับอยู่กับไข้หวัด เราต้องฉีดวัคซีนโควิด -19 ทุกปีเหมือนกับฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ 4 สายพันธุ์ ทีนี้พิจารณาตามไทม์ไลน์วัคซีน นับจากเดือนนี้จะมีพอฉีดให้กับประชาชนได้ครบตามเป้าที่วางเอาไว้อย่างไร กันยายนเนี่ยจะมีแอสตราเซเนกา 7,300,000 โดส ตุลาคม 11 ล้านโดส พฤศจิกายนและธันวาคมเดือนละ 13 ล้านโดส ไฟเซอร์ที่จัดซื้อมาล็อตแรก 2 ล้านโดส วันที่ 29 กันยายน จากนั้นเดือนตุลาคมมาอีก 8 ล้านโดส พฤศจิกายนและธันวาคมอีกเดือนละ 10 ล้านโดส รวมแล้วไตรมาส 4 จะมีวัคซีนให้ฉีดวันละเกือบ 1 ล้านโดสด้วยกัน วันนี้เรารู้จักโควิดมากขึ้น รวมทั้งผลกระทบในทุกด้านจากโควิด ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจด้านสังคม การชั่งน้ำหนักระหว่างสุขภาพกับเศรษฐกิจเริ่มสมดุลกันมากขึ้น เข้มเรื่องสุขภาพมาก เศรษฐกิจก็พัง ถ้าปล่อยเศรษฐกิจเสรีไปเลย สุขภาพก็พัง เราน่าจะเลยจุดนั้นมาแล้วนะครับ และสิ่งที่ประชาชนต้องเข้าใจและให้ความร่วมมือก็คือการผ่อนปลนต้องควบคู่กับการเคร่งครัดอยู่เสมอ โควิดจะกลับมาวิกฤตอีกหรือไม่ ไม่ได้อยู่ที่รัฐบาลหรือวัคซีนเป็นหลัก แต่อยู่ที่ประชาชน หากทุกคนเคร่งครัดและเป็นการตัดวงจรการระบาดของโควิด -19 ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดก็ไม่ง่ายนะครับ ยกตัวอย่าง การฉีดวัคซีนในอเมริกาในอิสราเอลในสิงคโปร์ประชาชนได้รับวัคซีนไฟเซอร์ครบ 2 เข็มร่วมๆ 70% เข้าไปแล้วแต่โควิด ยังกลับมาระบาดอีกโดยเฉพาะอเมริกาตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันกลับไปอยู่หลักแสนอีกครั้งหนึ่ง ไทยเนี่ยควรจะทำให้ได้เหมือนกับอังกฤษในขณะนี้คือฉีดวัคซีนให้เยอะที่สุด คลายล็อกธุรกิจต่างๆให้มากที่สุดผู้ใช้บริการต้องมีหลักฐานการฉีดวัคซีนไปแสดง ผู้ป่วยรายใหม่มีแน่นอนแต่ส่วนใหญ่แล้วจะไม่แสดงอาการ การตายก็ยังมีอยู่แต่ว่าจะน้อยลงไปมากนั่นคือสิ่งที่อังกฤษเป็นอยู่ในขณะนี้บนพื้นฐานความเชื่อใหม่ ว่าโควิด -19 จะยังอยู่กับเราต่อไป ความคิดเรื่องล็อกดาวน์เข้มข้น เจ็บแล้วจบณเวลานี้มันเป็นไปไม่ได้อีกแล้วนะครับแล้วก็ไม่น่าที่จะมีประเทศไหนทำอีกแล้ว แต่ปัญหาซ้อนปัญหามันยังมีอยู่มากมายครับเพราะว่าโควิด -19 ไม่มีพรมแดนเหมือนที่มนุษย์พยายามจะทำกันอยู่ ใครที่บอกว่าวัคซีนล้นตลาดแล้วตลาดไม่ได้เป็นของผู้ขายอันนี้อย่าไปเชื่อนะครับโกหกทั้งเพครับ ของจริงคือเมื่อวานนี้เนี่ยองค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO ได้ออกมาประณามประเทศร่ำรวยที่มีการกักตุนวัคซีนและยารักษาโรค ตลอดจนอุปกรณ์ที่ใช้ สำหรับการป้องกันโควิดเอาไว้เป็นจำนวนมาก คำถามคือมากแค่ไหน WHO เนี่ย ยืนยันว่ามากจนทำให้เกิดความล้มเหลวในการกระจายทรัพยากรเหล่านี้อย่างเป็นธรรมให้กับประเทศยากจน ผลที่ตามมาก็คือเป็นการซ้ำเติมให้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทั่วโลกเนี่ยยาวนานยิ่งขึ้นนั่นทำให้ไวรัสกลายพันธุ์ได้มากขึ้น มาเรียแวนเคอร์ดอฟ หัวหน้าด้านเทคนิคขององค์การอนามัยโลกพูดเอาไว้ชัดเจน เธอบอกว่าการกักตุนทรัพยากรดังกล่าวโดยเฉพาะวัคซีนเนี่ยไม่เพียงแต่ไม่ยุติธรรมเท่านั้น แต่ยังทำให้ไวรัสโควิด -19 แพร่ระบาดได้ยาวนานขึ้นอีกด้วย ส่งผลให้ผู้คนเสียชีวิตมากขึ้น มาเรียเธอพูดไว้อย่างนั้นนะครับ คุณผู้ฟังครับที่ผ่านมา WHO ได้ เรียกร้องให้ประเทศร่ำรวยเนี่ยระงับการฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 หรือว่าวัคซีนบูสเตอร์ออกไปก่อนอย่างน้อย 2 เดือน วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อกระจายวัคซีนไปยังกลุ่มประเทศรายได้ต่ำอย่างยุติธรรมและเท่าเทียมกัน และนอกจากนี้องค์การอนามัยโลกเองก็ขอให้กลุ่มประเทศร่ำรวยเนี่ยช่วยกันบริจาควัคซีนส่วนเกิน ไปยังประเทศยากจนโดยหวังว่าจะสามารถฉีดวัคซีนได้ประมาณ10%ของประชากรทุกประเทศภายในสิ้นเดือนกันยายนนี้ การบริจาคนี่เกิดขึ้นจริงครับแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นการบริจาคเพราะว่าวัคซีนที่กักตุนอยู่เนี่ยใกล้จะหมดอายุ แต่การฉีดเข็ม 3 ห้ามไม่อยู่เพราะว่าประเทศร่ำรวยหลายประเทศเริ่มวัคซีนบูสเตอร์กันแล้ว ขณะนี้อเมริกาเนี่ย ฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มให้กับประชากรไปแล้ว 53% ของประชากรในประเทศ ฉีดวัคซีนบูสเตอร์ให้แก่ประชาชนไปแล้ว 1,300,000 กว่าคน สหภาพยุโรปฉีดวัคซีนให้แก่ประชาชนครบโดสไปแล้ว 57% ของประชากร EU ทั้งหมดและเริ่มบูสต์เข็ม 3 แล้ว ฉะนั้นอย่าโลกสวยครับ ความเหลื่อมล้ำระดับโลกยังมีอีกมาก แต่ละประเทศล้วนแต่ควานหาวัคซีนเพื่อให้ประชาชนของตนเนี่ยรอดจากโควิดด้วยกันทั้งนั้น แต่โควิดมันไม่มีพรมแดน ถ้าหมดก็ต้องหมดทั้งโลก ถ้ายังมีอยู่ก็ไม่มีประเทศไหนรอด จนกว่าจะมียารักษาและวัคซีนที่ดีกว่านี้